พระอาจารย์โกไสย จันทวิชโช วันนี้อาตมาก็อยู่บ้านวังเป่ง ก็จะให้ดูบรรยากาศนะ เนื่องจากเหมือนจะมีใครมาอยู่ ไม่น่าจะเป็นพระ น่าจะเป็นโยม ก็เนื่องจากป่าช้านี้ก็เหมือนมีพระอามาอาศัยมั้ง ก็วันนี้พระอาจารย์โกไสย จันทวิชโชก็เที่ยวชมป่าช้าหลายๆในยามเย็นนะโยมง่ายดี ก็สภาพก็จะถ่ายทำก่อน ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงพอดีเป๊ะ เพราะว่าถ้ามีพระก็เลยไม่อยากจะรบกวน ก็เลยต้องถ่ายทำก่อน ก็จะให้ญาติโยมได้ดูบรรยากาศป่าช้าแต่ละที่ว่าเป็นยังไง บางทีก็อยากจะไลฟ์ตอนกลางคืนเนี่ย เพราะว่าหนึ่งมันไม่มีไฟเลยโยม ว่าง่ายดี เพราะว่าหนึ่งก็เป็นป่าช้าที่ 4 แล้วที่ไม่มีไฟ ก็วันนี้พระอาจารย์โกไสย จันทวิชโชก็ขอจบการชมป่าช้าทั่วไทยนะ ในประเทศไทยว่ามีป่าช้ากี่ที่ ก็ขอให้ญาติโยมมีความสุขเด้อ เจริญพรจ้ะ บ๊ายบายจ้ะ